เริ่มแล้วปฏิบัติการซ้อมรบเขย่าโลกระหว่างรัสเซียเบลารุสที่ไม่มีแค่กำลังทหารแต่ขนขีปนาวุธที่สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์เข้ามาด้วย ขณะที่ยุทธนาวีซ้อมรบทางเรือของกองทัพเรือรัสเซีย ชนิดที่ปิดอ่าวใครอย่าเข้ามายุ่งด้วยกระสุนและอาวุธจริงกำลังจะเริ่มขึ้นในเร็วๆนี้ นับถอยหลังสิบวันนับจากนี้ชี้ชะตาอนาคตยุโรปและโลกใบนี้จะก้าวไปในทิศทางใด ซ้อมรบเสร็จแล้วกลับบ้านนอนหรือคงกำลังตรึงอุณหภูมิสงครามเย็น หรือว่าจะได้เวลาดีเดย์บุกยึดยูเครนพร้อมกันสามทิศทางคือทิศเหนือตอนกลางและตอนใต้ แล้วท่ามกลางสภาพอากาศหนาวสุดขั้วกองทัพรัสเซียมียุทธวิธีเหนือกว่ากองทัพชาติอื่นอย่างไรซึ่งคงไม่มีใครเจนสนามรบกลางหิมะเท่ากับกองทัพหมีขาวรัสเซียเป็นแน่ ล่าสุดรัฐบาลสหรัฐ ประกาศให้พลเมืองอเมริกันในยูเครนอพยพออกจากพื้นที่เป็นการด่วนหวั่นสถานการณ์ตึงเครียด เช่นเดียวกันกับการส่งสัญญาณแปลกๆจากรัสเซียที่ให้อพยพเจ้าหน้าที่บางคนออกจากสถานทูตรัสเซียประจำกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนเคล็ดลับของกองทัพรัสเซียยุทธวิธีรบกลางหิมะและแผนการอพยพประชาชนของสหรัฐเป็นเช่นไร ประเด็นทั้งหมดนี้เป็นอย่างไรวันนี้เรามาติดตามกันครับ กองทัพรัสเซียเคลื่อนอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าแนวเริ่มซ้อมรบกับกองทัพเบลารุสภายใต้รหัสการฝึกความมุ่งมั่นร่วมกันของพันธมิตร ถือเป็นการเคลื่อนกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์มากที่สุดนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามเย็นหรือกว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา แม้กองทัพรัสเซียและเบลารุสไม่เปิดเผยตัวเลขของกองกำลังทหารแต่หน่วยข่าวกรองสหรัฐระบุว่ารัสเซียขนทหารไปไม่น้อยกว่า สามหมื่น นายพร้อมทั้งขนระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ เอส สี่ร้อย รวมถึงขนขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์เพื่อเข้ามาร่วมซ้อมรบในภาคต่อจากห้วงแรกซึ่งเป็นการซ้อมรบในห้วงที่สอง ระหว่างมอสโกและมิน เป็นภาคยุทธศาสตร์อาวุธนิวเคลียร์ซึ่งยุทธศาสตร์นี้มีชื่อเรียกว่า Thunder ทางระดมเครื่องยิงขีปนาวุธอิสคันเดอร์เข้าร่วมการฝึก รวมถึงเครื่องบินทิ้งระเบิดตู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม ที่สามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ขึ้นบินร่วมฝึกยุทธวิธีการโจมตีทางอากาศยาน รวมถึงเครื่องบินรบซู สามสิบห้า และซู ยี่สิบห้า ต่างทยอยขึ้นแผดเสียงคำรามเหนือน่านฟ้าเบลารุส ใกล้กับน่านฟ้าโปแลนด์หนึ่งในชาติสมาชิกนาโต้ที่เป็นเป้าหมายของรัสเซียและเบลารุสในการต้องการส่งสัญญาณถึงชาติสมาชิกนาโต้ ขณะที่กำลังภาคพื้นดินยังจัดเต็มทั้งรถถังยานเกราะและกำลังพลของทั้งสองชาติ โดยหนึ่งในยุทธวิธีสำคัญที่กองทัพรัสเซียต้องฝึกกำลังพล คือการเคลื่อนที่ในสภาพอากาศปกคลุมด้วยหิมะ การเดินเท้าปกติค่อนข้างลำบาก ทำให้หน่วยปฏิบัติการพิเศษต้องมีอุปกรณ์ช่วยรบ คือสกีเป็นอุปกรณ์ในการเสริมช่วยในการเคลื่อนที่เร็ว และต้องพกพาไปในทุกสมรภูมิที่เต็มไปด้วยหิมะ พร้อมทั้งชุดพรางสีขาว กลมกลืน และป้องกันสภาพอากาศหนาว นอกจากนี้ยังมีการฝึกหน่วยสไนเปอร์ หรือพลซุ่มยิงระยะไกล ที่ช่วยส่องข้าศึกระหว่างการเคลื่อนกำลังไปในจุดที่เสี่ยงปะทะ ขณะที่ยูเครนเริ่มดำเนินการซ้อมรบเช่นเดียวกันในห้วงเวลาวันที่ สิบถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมกันกับกองทัพรัสเซียและเบลารุส ที่สำคัญเลือกพื้นที่ภาคเหนือใกล้จุดซ้อมรบของทั้งสองชาติ เป็นสมรภูมิในการซ้อมรบ โดยกองทัพยูเครนจะใช้โดรนเบรัตต้า ขีปนาวุธต่อต้านรถถังเจฟลิน รวมถึงขีปนาวุธต่อต้านรถถังรุ่นใหม่ ที่ได้รับจากชาติพันธมิตรเข้ามาทำการซ้อมรบ นอกจากนี้ยูเครนยังออกมาแสดงความกังวล หลังรัสเซียส่งเรือรบหกลำล่องผ่านช่องแคบบอสพอรัสสำหรับซ้อมรบทางนาวีในทะเลดำและทะเลอาซอฟที่อยู่ติดกัน โดยรัฐบาลเคียฟขอประณามความเคลื่อนไหวดังกล่าวว่าเป็นความพยายามอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนในการตัดขาดยูเครนออกจากทะเลทั้งสองแห่ง ซึ่งการซ้อมรบกินพื้นที่กว้างใหญ่อย่างไม่เคยเกิดขึ้น ทำให้การเดินเรือในทะเลทั้งสองแห่งแทบเป็นไปไม่ได้ ขณะที่รัฐมนตรีกลาโหมยูเครนทวิตว่าน่านน้ำสากลของทะเลทั้งสองถูกรัสเซียปิดกั้น เช่นเดียวกันกับรัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนย้ำว่า เส้นทางทะเลของยูเครนถูกปิดกั้น หลังทะเลอาซอฟถูกปิดไปแล้วทั้งหมด ขณะที่ทะเลดำก็ถูกตัดขาดเกือบทั้งหมดเช่นกัน โดยกองกำลังของรัสเซีย ทางนี้รัสเซียปิดช่องทางการเข้าออกทางทะเลของยูเครน ขณะเดียวกัน รัสเซียกำลังเตรียมความพร้อมในการซ้อมรบกับกองทัพเรือในสัปดาห์หน้า ด้วยอาวุธและเครื่องยิงกระสุนจริง ซึ่งส่งผลให้ความตึงเครียดในภูมิภาคเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งการซ้อมรบทางเรือของกองทัพรัสเซียในสัปดาห์หน้า บริเวณทะเลทั้งสองแห่งทางตอนใต้ของยูเครน รัสเซียได้ประกาศเตือนบริเวณชายฝั่ง เกี่ยวกับการซ้อมรบด้วยการใช้ขีปนาวุธและปืน ถือเป็นการเดินกลยุทธ์ปิดประตูตีแมว ปิดล้อมยูเครน ทั้งทางบก ทางทะเล และอากาศ ในห้วงเวลาที่รอคำรับประกันเป็นลายลักษณ์อักษรว่า นาโต้จะถอนทหารที่ประจำการในยุโรปตะวันออก ไม่ขยายขอบเขตทางทหารเข้าสู่ยูเครน และต้องไม่รับยูเครนเป็นสมาชิกนาโต้ไปตลอดกาล เรียกได้ว่าเป็นการท้าทายแนวรบของเหล่าชาติสมาชิกนาโต้ หากเคลื่อนทัพลุกล้ำแนววางกำลังทางเรือเข้ามาในน่านน้ำ อาจยกระดับสถานการณ์ให้รุนแรงเพิ่มมากขึ้น สัญญาณทั้งหมดนี้เองทำให้ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐ เร่งเร้าพลเมืองอเมริกันเดินทางออกจากยูเครนทันที พร้อมระบุว่าเรากำลังรับมือกับหนึ่งในกองทัพที่ใหญ่ที่สุดในโลก มันเป็นสถานการณ์ที่ต่างออกไปอย่างมาก และสิ่งต่างๆอาจจะเข้าสู่ความบ้าคลั่งอย่างรวดเร็ว โดยไบเดนเน้นย้ำว่าไม่มีกรณีแวดล้อมใดที่เขาจะส่งทหารเข้าไปในยูเครน แม้กระทั่งในภารกิจช่วยเหลือพลเมืองอเมริกัน ในกรณีที่รัสเซียเปิดฉากรุกราน เพราะมันจะเป็นสงครามโลกเมื่ออเมริกาและรัสเซียเริ่มยิงเข้าใส่กัน เราจะอยู่ในโลกที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง สำหรับแผนการอพยพของสหรัฐ คือการให้กำลังพลจากหน่วยพลร่มที่ แปดสิบสอง เริ่มจัดตั้งพื้นที่ดำเนินการ และศูนย์พักพิงชั่วคราวในโปแลนด์ ใกล้ชายแดนยูเครน เพื่อให้ประชาชนชาวอเมริกันหลบหนีจากยูเครน ไปขอความช่วยเหลือจากที่นั่นก่อน เพราะปัจจุบันกองทัพสหรัฐยังไม่มีอำนาจเข้าไปในยูเครนด้วยตนเอง หากสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนเกิดขึ้น ทางนี้ความตึงเครียดระหว่างวอชิงตันและมอสโก พุ่งแตะระดับสูงสุดนับตั้งแต่ยุคสงครามเย็น โดยสหรัฐประมาณการว่ามีทหารรัสเซียราว หนึ่งแสนห้าหมื่น นาย ระดมกำลังอยู่ตามแนวชายแดนติดกับยูเครน ในขณะที่การซ้อมรบด้วยกระสุนจริงของรัสเซีย และการระดมกำลังตามแนวชายแดน โหมกระพือความกังวลว่ามอสโกจะยกพลรุกรานยูเครน ด้านกระทรวงกลาโหมสหรัฐระบุว่าเสนาธิการร่วมของสหรัฐพลเอกมาร์คมิลลี่พูดคุยทางโทรศัพท์กับเจ้าหน้าที่ทั่วไปของเบลารุสของพลตรีกูเลวิช ในความพยายามที่จะทำให้ช่องทางการสื่อสารดำเนินการต่อไป และหลีกเลี่ยงการคำนวณผิดพลาดใดๆในระหว่างการฝึกซ้อมรบร่วมกันซึ่งการพูดคุยนี้ถือเป็นเรื่องที่ไม่พบบ่อยครั้งนัก ท่าทีบรรดาผู้นำชาติยุโรปเดินหน้าเจรจาทางการทูตโดยนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชผู้นำเยอรมนีกำหนดหารือกับผู้นำรัฐบอลติกได้แก่เอสโตเนีย ลัตเวีย และลิทัวเนีย ซึ่งเป็นสมาชิกนาโต้ในกรุงเบอร์ลิน ขณะที่นายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันผู้นำอังกฤษเดินทางไปพบเยนสโตลเทนเบิร์กเลขาธิการองค์การนาโต้ก่อนหารือกับผู้นำโปแลนด์และพบกับทหารอังกฤษที่อยู่ในโปแลนด์โดยผู้นำอังกฤษระบุว่าพร้อมจะส่งกำลังพลเพิ่มอีก หนึ่งพัน นายเข้าไปช่วยเหลือแก้วิกฤตด้านมนุษยธรรมที่เกี่ยวข้องกับยูเครน อย่างไรก็ตามกระทรวงกลาโหมของรัสเซียยืนยันว่าการซ้อมรบมุ่งเน้นไปที่การป้องปรามและปัดเป่าการรุกรานจากภายนอก โดยรัฐบาลเครมลินให้สัญญาว่าทหารเหล่านี้จะเดินทางกลับประเทศเมื่อการซ้อมรบเสร็จสิ้น ขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียแถลงหลังพบกับนางลิสทัสรัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษในกรุงมอสโกว่า รัสเซียอาจจะอพยพเจ้าหน้าที่บางคนออกจากสถานทูตรัสเซียประจำกรุงเคียฟของยูเครนพร้อมกล่าวหาอังกฤษอาจจะเข้าไปดำเนินการบางอย่างในยูเครน ทั้งหมดนี้คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นท่ามกลางความตรึงเครียดที่เข้าใกล้จุดเดือดระหว่างรัสเซียและนาโต้สถานการณ์ทั้งหมดจะเป็นอย่างไรอีกไม่นานคงได้รู้กัน